ครับ สวัสดีครับ พบกันครับกับ ssc-services ดอท Diy ช่องแห่งการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง ตู้เย็น นะฮะ ในส่วนของเอ่อเรื่องของการไล่ ล้างระบบ กับปัญหาที่เกิดขึ้นหลังจากที่เรา ได้ทำการไล่ล้างระบบ แล้วก็ ทำสุญญากาศหรือแวคคัมแล้วเติมน้ำยาเดินเครื่องนะครับ ปัญหามันอยู่ที่ตรงนี้นะฮะอยู่ตรงที่ว่า เรามั่นใจแล้วล่ะว่าเราล้างไล่ระบบอย่างดีแล้วนะครับใช้น้ำยาไล่ระบบใช้ไนโตรอัดไล่ นะครับ แล้วก็มั่นใจว่าระบบทั้งระบบเนี่ยสะอาดดีแล้วก็แวคคัมหรือทำสุญญากาศเนี่ยจน คิดว่าความชื้นในระบบเนี่ยมันไม่มีแล้วแล้วก็เป็นสุญญากาศอย่างสมบูรณ์นะฮะ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงที่ว่าพอเราเดินเครื่องไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยนะครับตู้เนี่ยเราทำเสร็จแล้ว เราเดินเครื่อง แรกๆข้างตู้ก็ร้อนดีนะครับ ไดเออร์ ก็อุ่นๆนะฮะ เทอร์โมที่เรา ทดสอบเสียบไว้เนี่ยอุณหภูมิก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งไปถึงลบห้า ลบแปด ลบสิบ หลังจากนั้นเนี่ย พออุณหภูมิได้ถึงขนาดลบติดลบขนาดนั้นแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่า อุณหภูมิ เริ่มสูงขึ้น นั่นก็คือจากติดลบเนี่ย ลบสิบ มันก็ลดลงเรื่อยๆลบแปดลบห้าจนกระทั่งศูนย์แล้วก็เข้าสู่ อุณหภูมิไม่ติดลบ นะครับแล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆ นะ พอเราไปจับที่ข้างตู้อีกทีหนึ่งข้างตู้ก็ไม่ร้อนซะแล้ว นะฮะไดเออร์ ก็ออกเย็นๆไม่อุ่นเหมือนอย่างในตอนแรก นะครับ ท่ออัด จับดูก็ยังร้อนดีอยู่นะครับแล้ว มันเกิดอะไรขึ้น นะครับมันเกิดอะไรขึ้น คราวนี้เราก็ต้องมาดูครับว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่นะครับ ส่วนใหญ่เลยเท่าที่ผมทำมาเนี่ยแล้วก็ เก็บข้อมูลไว้เนี่ย สิ่งที่พบประจำก็คือ ในระบบที่เราทำเนี่ย มันมีข้อผิดพลาด โดยที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะครับ นะครับเรามั่นใจแล้วว่าเราทำระบบสะอาดแล้วดีแล้วนะฮะ แต่ปรากฏว่า ในขั้นตอนของ การล้าง นะครับ แล้วก็การใช้ ไนโตร ดันน้ำยาไล่ระบบออกเนี่ย นะครับ ซึ่งปัญหาที่เกิดเนี่ย มันมักจะเกิดใน ในช่องฟรีซ หรือในส่วนของ อีแวปเปอร์เรเตอร์ นะครับ ตรงนี้แหละที่บางทีเนี่ย ไนโตรเนี่ย มันยังไล่ออกไม่หมด นะครับ คือมันไล่ก็จริงเราเห็นว่าเหมือนว่ามันออกหมดแต่ว่าไม่ใช่ครับ มันอาจจะไม่หมด นะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็เลย มานำเสนอวิธีทางเลือกนะครับ จะ ใช้ได้ผลหรือไม่ได้ผลเนี่ยก็ลองไปทำดูลองปฏิบัติดู สำหรับมือใหม่ หรือท่านที่ประสบปัญหา แบบที่ผมกล่าวถึงนั่นก็คือ เย็นแป๊บเดียวแล้วก็ไม่เย็นอีกเลย นะครับทำไป ครั้งสองครั้งแล้ว ก็ไม่ได้ตัดสินใจลองทำใหม่อีกทีนึงนะครับค่อยๆทำ ก็ยังไม่ได้ งั้น มาลองทำวิธีนี้ดูนะครับซึ่งหลายท่านจริงๆเนี่ย ที่เขาเป็นช่างตู้เย็นเนี่ยเขาก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่ามันน่าจะเป็นเรื่อง ง่ายๆนะครับแต่สำหรับท่านที่ยังเป็นมือใหม่เนี่ยก็อาจจะ อาจจะ คาดไม่ถึง นะฮะหรืออาจจะ มั่นใจ ว่าทำแล้วแต่ว่ามันไม่ได้ผลซึ่งมันอาจจะเป็นเหตุผลตรงนี้ก็ได้นะครับ นะฮะที่ทำให้ตู้เรามีปัญหาแบบนั้นนะฮะ วิธีง่ายๆเลยนะครับ ปกติเนี่ยเรามาเท้าความกันก่อนนะครับเราจะไม่ไปพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับระบบวงจรความเย็นอะไรแล้วนะเพราะว่าถ้าคุณทำได้ขนาดตัดท่อตัดระบบ แล้วก็ไล่น้ำยาอะไรพวกนี้ได้แล้วเนี่ยก็พวกนั้นเราก็คงไม่ต้องพูดถึงแล้วนะฮะ ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับไม่ว่าคุณจะใช้ไนโตร นะฮะ ซึ่ง บางท่านก็อาจจะคิดว่าไนโตรเนี่ยน่าจะแรงดันมากพอที่จะทำให้ น้ำยาไล่ระบบ ในท่อเนี่ย มันออกมาจนหมดจดนะครับ แต่จากที่ผมได้สังเกตเนี่ยแล้วก็ได้ลองทำดูเนี่ย ปรากฏว่าจริงๆแล้วมันยังมีค้างอยู่ คุณลองสังเกตดูว่าคุณจะไล่ไปครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่เนี่ย คุณก็ยังเห็นว่าเวลาเราเปิดไนโตรอัดไปเนี่ยสักหนึ่งร้อยห้าสิบปอนด์ คุณก็จะเห็นว่า มันยังมีน้ำยาไล่ระบบเนี่ยหรือที่เราชอบเรียกกันว่า F สิบเอ็ด นั่นแหละนะครับ มันยังมีออกมาอีก เพราะฉะนั้น วิธีที่เราจะทำก็คือ คุณต้องใช้น้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง ถ้าคุณไม่มีก็ใช้ หนึ่งสามสี่ นะครับ ไม่มีอีกใช้ สามสอง ก็ได้นะครับ แต่ว่าเรื่องราคานี่ต้องคิดหนักหน่อยนะฮะ เพราะฉะนั้นเรามาพูดถึงเรื่องใช้น้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง นะครับ จัดการในขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือ คว่ำถัง นะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำยา ยี่สิบสอง หรือที่คุณมีอยู่นั่นแหละจะ หนึ่งสามสี่ หรือ สามสอง คว่ำถัง แล้วก็ปล่อยน้ำยาเข้าระบบนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของ อีแวปเปอร์เรเตอร์ หรือช่องฟรีซหรือคอยล์เย็นนั่นนะครับ แล้วเมื่อคุณปล่อยน้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง เข้าไปแล้วนะครับ คุณก็จะเห็นว่าถ้าคุณสังเกตดีๆนะนะครับ คุณจะเห็นว่า ในขั้นตอนแรกที่น้ำยาอัดออกมาเนี่ย คุณจะเห็นสายน้ำของ น้ำยาไล่ระบบ หรือ F11 ที่คุณเรียกกันนั่นนะ นำหน้าออกมาก่อน นะครับ ในวิดีโอคงจะคงจะมีให้เห็นนะครับ นำหน้าออกมาก่อน อ่า จากนั้นเนี่ย คุณก็ ปล่อยให้น้ำยาเนี่ย มันไหล คือไล่ล้างออกมาจากในท่อนั่นแหละนะครับ คุณฟัง คุณคว่ำถังนะครับ แล้วก็เปิดนับหนึ่งถึงสิบ ก็ได้ หรือสักอึดใจหนึ่งอะให้คิดว่าน้ำยามันพุ่งออกไปได้มากที่สุดนะครับ จากนั้นก็ปิดถัง แล้วก็สังเกตดูที่ปลายท่อ ของแคปทิ้วนะครับ ซึ่งเราเน้นนะครับตอนนี้ว่าเป็น ส่วนของ อีแวปเปอร์เรเตอร์ นะฮะ นะส่วนของคอยล์เย็นช่องฟรีซนะครับ คุณจะเห็นว่าหลังจากที่น้ำยามันดันน้ำยาไล่ระบบออกมาแล้วนะครับ มันก็จะตามมาด้วยน้ำยาตัวนั้นๆที่เราไล่นะครับ นะจะเห็นเป็นสายพุ่งอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้าสังเกตที่เกจ เราจะเห็นว่า ในระหว่างที่น้ำยา กำลังไล่ล้างระบบออกมานั้นเนี่ย แรงดันที่เกจจะไม่ตกนะครับ มันจะนิ่งอยู่ตรงที่แรงดันเท่านั้น ซึ่งผมดูแล้วเนี่ยมันประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบปอนด์ น่าจะได้นะฮะ จนกระทั่ง น้ำยาเนี่ยหมด จนเหลือแต่แรงดัน ตอนนั้นแหละครับที่เกจเนี่ยจะค่อยๆตกลง นะฮะ วิธีการก็คือคุณก็ต้องปล่อยต้องรอนะครับ ต้องรอก่อน จนกว่าแรงดันที่เกจ ตกลงถึงศูนย์ นะฮะคุณถึงจะ ทำการสูญญากาศ หรือแวคคัมต่อได้ นะครับ นะเพราะฉะนั้นคลิปนี้จะออกสั้นๆนิดหนึ่ง นะ วิธีที่นำมาบอกเนี่ย ผมได้ทดสอบแล้วก็ได้ลองทำดูหลายๆครั้งแล้ว ได้ผลครับ หลังจากที่เคยไล่ตู้ไป สองสาม ครั้งแล้วก็ไม่ผ่าน บางครั้งอ่อนใจนะครับนะฮะ แต่หลายๆท่าน ก็อาจจะรู้นะครับ อันนี้เป็น พื้นฐาน แล้วก็เป็นวิธีการเบื้องต้นที่เราจะแก้ไขปัญหาในอาการ ที่ผมบอกไปนั่นก็คือ ทำระบบเสร็จแล้วเย็นติดลบได้แป๊บเดียว นะครับ หรือเรามั่นใจชะล่าใจว่าเฮ้ยได้แน่นอน ตื่นเช้ามา อุณหภูมิที่เทอร์โมบอกไว้ สิบห้า องศา สามสิบ องศา ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ นี่คือวิธี ทางเลือกแก้ไขอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้ที่อยากจะบอกก็คือเท่านี้นะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นไปนิดหนึ่ง แต่ว่าลองดูครับ ประโยชน์ที่ได้เนี่ย น่าจะ มากมาย นะครับ และทำให้เราไม่เสียเวลา นะครับ จากนั้นก็จะลาไปก่อนนะฮะ ขอบพระคุณครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้ คลิปนี้อาจจะสั้นไปนิดหนึ่งนะฮะ ไว้พบกันคลิปหน้าจะ พยายามไม่ให้ ห่างเหินมากมายขนาดนี้นะครับนะฮะ ช่วงนี้ทั้งสอนแล้วก็เขียนหนังสือ แล้วก็ทำโปรเจกต์ สองสาม อย่างนะฮะ ก็ขออภัยด้วยสำหรับการออกคลิปที่ล่าช้า จากนั้น ขอให้ความรู้จงสถิตอยู่กับตัวท่าน ทุกๆท่าน ทุกๆคน ตลอดไป กราบขอบพระคุณครับที่ติดตามและรับชมอีกครั้ง สวัสดี